สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟังในช่องอีสานบอกข่าว ถ้าเข้ามาร่วมรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าวแหน่เด้อค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากมื้อนี้นะคะ มีการโอนเงินไร่ละ 500 บาทรอบที่ 2 ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานตอนล่าง ซึ่งประกอบด้วยชัยภูมิ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ สุรินทร์ แล้วก็บุรีรัมย์ ยโสธร แล้วก็นครราชสีมา มื้ออื่นมีการโอนอย่างต่อเนื่องอีกคือเก่าค่ะ เป็นในส่วนของพี่น้องทางภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงใต้ ภาคตะวันตก แล้วก็ภาคใต้ ส่วนการโอนนะคะ พี่น้องสามารถตรวจสอบสถานะการโอนได้ที่ http://chongko.inbaac.com อันนี้เป็นลิงก์ สิทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้ให้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบได้ตามนี้ แล้วก็ตรวจสอบผ่าน ATM ก็ได้ หรือว่าเป็นบัตรบัญชีเงินฝากก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรผู้ใดที่มีโทรศัพท์ก็สามารถเช็คเงินรายเข้าออกของทาง ธ.ก.ส. เพิ่นก็ได้ อยู่ @BAAC Family นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินในมื้ออื่นก็คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ก็มีเกษตรกรภาคกลางค่ะ ภาคกลางก็จะมีจังหวัดอุทัยธานีนี่แหละ จะได้รับการโอนเงินมื้ออื่นนะคะ แล้วก็ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี แล้วก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็มีปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร นครนายก นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร แล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามนำเด้อค่ะพี่น้อง ตามมาด้วยภาคตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ มีปราจีนบุรี มีสระแก้ว มีฉะเชิงเทรา มีระยอง มีจันทบุรี มีจังหวัดตราด แล้วก็ภาคตะวันตกมีจังหวัดกาญจนบุรี มีจังหวัดตาก มีราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ตามด้วยพี่น้องภาคใต้ พี่น้องภาคใต้นี่มีจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง ภูเก็ต สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ นี่ก็คือเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินทั้งหมดของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 แต่ว่าสิบ่ได้พร้อมกัน บ่ได้ตุ้มเดียวพร้อมกันนะคะ เพิ่นก็จะแบ่งว่ามีการโอนตั้งแต่ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 เป็นต้นไป แล้วก็ถ้าหากเกษตรกรบ่ได้ในวันที่ 28 ก็สามารถไปตรวจสอบสถานะการโอนเงินอีกเทื่อได้ในวันที่ 1 มีนา 2 มีนา 3 มีนา 4 มีนาก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะมีแผนการจ่ายของทาง ธ.ก.ส. ออกมา เอาละค่ะ มาบอกข่าวให้กับพี่น้องภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงใต้ ภาคตะวันตก ภาคใต้ ว่ามื้ออื่นสิมีการโอนเงินแน่นอนค่ะ ตรวจสอบสถานะการโอนเงินของคุณผู้ชมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาบอก หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าว เดี๋ยวเฮาพบพ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม ลาไปก่อนค่ะ รักษาสุขภาพของเจ้าของทุกผู้ทุกคนด้วยนะคะ สำบายดีและสวัสดีค่ะ